ลูกขา ทุกคนอยากสำเร็จใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะทำไมไม่สำเร็จเหมือนคนโน้นเหมือนคนนี้ มันก็มีอยู่ค่ะลูกคนเราไม่เหมือนกัน เราสำเร็จ ต่ำกลางและสูง แต่ยังไงก็ตามในอาชีพนี้ ไม่ว่าจะสำเร็จขั้นต่ำขั้นกลางและขั้นสูง ก็เหลือกินเหลือใช้เหมือนกัน แค่ขั้นต่ำก็เหลือกินไม่มาก แค่ขั้นกลาง ก็เหลือไม่เท่าขั้นสูงก็แค่นั้นเอง แล้วทำยังไงเราจะเป็นคนที่มีระดับขั้นสูงหรือสูงปี๊ด <laughs> โอเคไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังกัน ไม่จะพูดหลายคลิปนะคะ มีศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ และปัญญา อันนี้คือเหตุสมปรารถนาที่ พระพุทธเจ้าได้ดำรัสเอาไว้ เพราะทุกครั้งที่ หลายคนหงุดหงิด งุ่นง่านในเรื่องการทำงานใดๆก็แล้วแต่ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ สะใจอะ ถ้าอย่างนั้นก็ทำตามห้าข้อที่แม่พูดไป โอเคไหมคะลูกขา หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกัน ขายประกันไม่ยากค่ะ ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้แม่จิ๊บจะฝากให้ท่านผอ.สุนัย โทรกลับเพื่อให้รายละเอียดกับลูกๆฟังแล้วโอ้ยมันไม่ใช่ฉันเราก็จากกันด้วยดี เพราะแม่จิ๊บเชื่อเหลือเกินว่าศีลเสมอเราได้เจอกันแน่ คุณสมบัติห้าข้อที่แม่จิ๊บพูดไปหากเราไม่มีฝึกได้ค่ะ ศรัทธาในพระพุทธเจ้านะคะลูกขา พุทธเจ้าสอนให้เราทั้งทางโลกและทางธรรมเราทำงานเราไปแล้วเราก็ศึกษาไอ้ห้าตัวนี้ไป ศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ตัวพระองค์ ผู้เดียว ศีลก็ศีลห้าข้อ สุตตะก็ฟังธรรมของพระองค์สั่งสมสุตตะเอาไว้ ให้ได้เยอะๆเป็นอาวุธที่จะต้องประหัตประหารกิเลสที่เราเศร้าหมองทุกวันนี้เพราะเราไม่ได้สั่งสมการผ่อนคลายอารมณ์นะคะลูกขา ศรัทธาศีลสุตตะจาคะให้ทานด้วยกายวาจาใจ นะคะด้วยบริสุทธิ์ใจ คนที่ได้รับจากเราเนี่ย เขาเข้าใจค่ะ เขาจะไม่งงหรอกค่ะว่า เสแสร้งหรือเปล่า นู่นนี่นั่นคนที่รับน่ะไม่คิดมากแต่ถ้าหากเราให้ด้วยความ บริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบตอบแทนเนี่ย เราจะต้องเป็นเลิศแน่นอนตามดำรัสตถาคต สุดท้ายคือปัญญา ข้อที่ห้าคือปัญญาปัญญาก็คือเราต้องเข้าใจ อริยสัจสี่เราต้องรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่ยั่งยืนจีรังขายประกันไม่ได้เฮ้ย ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนต่อไปฉันได้แน่นอนหรือเหตุดีผลต้องดีฉันพบเท่านี้จะทำให้ฉันขายได้เป็นไปไม่ได้ ก็มาเรียนรู้กัน โอเคไหมคะลูกขา ง่ายนิดเดียวถ้าลูกตั้งใจจริง หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันนะคะ ขอทุกคนโชคดีค่ะ